เฮ้ยทุกคนเขาบอกให้ทำมือแบบเนี้ยเป็น seven จะได้ของสติกเกอร์ด้วยนะ เราไปทำกันเลย
ไปเลยทุกคน
ไป
ทำทำยังไง
ขั้นตอนทำทับต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ยกใส่ยกมา
ทำอย่างนี้ ยกยังไงยกไงแรงๆเงี้ยอ๋อ เอออย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
ใช่
แล้วถึงจะได้สติ๊กเกอร์ใช่ไหม
ถึงจะได้สติกเกอร์
โอเคเราไปทำกัน
เราเดินเข้ามาใน seven นะคะ ทุกคนเราจะได้สติกเกอร์ไหม
ครับพร้อมยัง
ทำแล้ว
พร้อมแล้วนะเราไปกันเลยมาเร็วเดินไปเร็ว เดินไปหาพี่เขาเดินไปหาพี่เขาเดินไปหาพี่เขาเร็ว ทำยังไงทำมือยังไง
เอ้ารักหยอกหยอกเอาไปหยอกแม่เธอเอาไปฝากพ่อเธอ
โอ้โหพ่อใหญ่เลยโอ้
หนูเขินมากตอนที่หนูเต้น
อะไรวะเขินทำไมอ่ะ ถ้าเต้นถ้าเราเต้นเยอะพี่ก็ให้เยอะๆนะ
ใช่
นี่เราก็ได้แบบนี้ นี่คุณแม่ก็ทำด้วยนะทุกคนนี่พี่ก็ขาย
นี่พี่นี่ให้ทั้งสองดวง
ว้าว นี่
ทุกคนก็ไปลองทำดูนะ ใครได้เหมือนคุณแม่กระซูกันบ้างบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ
ทำไงทำยังไงทำไง